สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ หลังจากที่ Line Notify เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ในอนาคตก็จะถูกยกเลิกนะครับ ไปใช้ Message ตัวเป็น API แทนนะครับ ก็เราต้องหาหนทางใหม่นะครับ โดยใช้ตัว Telegram นะครับ หลังจากคลิปคราวที่แล้วเนี่ยผมมาทำให้ดูแล้วครับ ก็คือส่งข้อความข้อมูลจากบนเว็บนะครับ แล้วก็ Notify เข้าไปที่ Telegram นะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัว Line นั่นแหละครับ เนี่ยอันนี้คราวที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าทำเป็นขึ้นมาเป็นข้อความนะครับ แต่คลิปเนี้ยผมจะทำเป็นมีรูปภาพด้วยนะครับ ก็คือมีข้อความแล้วก็มีรูปภาพด้วยนะครับ แล้วก็เด้งแจ้งเตือนไปที่ Line ไปที่ Line แจ้งเตือนไปที่ตัว Telegram นะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่เลยดีกว่าข้อมูลนะครับ ชื่ออีเมลนะครับ หัวเรื่องนะครับ ไฟดับ ไฟดับนานมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผม add รูปลงไปนะครับ โอเค ผม add รูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด submit ครับ ข้อมูลหรือข้อความทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกแจ้งเตือนไปที่ตัว Telegram นะครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ มีข้อความชื่ออีเมล subject ก็คือหัวข้อ แล้วก็รายละเอียดครับ description นะครับ แล้วก็รูปภาพที่เราแนบไป เห็นไหมครับ นี่ก็คือตัวระบบนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เหมือน Line Notify ครับ ก็เป็น Telegram Notify นะครับ ส่งมาที่ในกลุ่มครับ เพื่อนๆคนไหนจะสนใจเขียนโปรแกรมเขียนเว็บนะครับ หรือว่าออกแบบหรือพูดคุยก็ add ไลน์กลุ่ม ไม่ใช่ไลน์กลุ่ม add Line@ ของผมอะมาได้เลยครับไลน์ส่วนตัว add ไม่ได้นะครับ เพราะมันเต็มนะครับ add ที่ Line@ มาได้ครับถ้าใคร add ไลน์ส่วนตัวได้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ก็ใครจะซื้อโปรแกรมนะครับ สอบถามอะไรก็มาที่ Line@ ได้เลยนะครับ